โอ้ยสวัสดีมากๆค่ะทุกคนเรากลับมาแล้วค่ะ วันนี้ทำเมนูง่ายๆนะคะ ทุกคนเป็นเมนูที่สืบเนื่องมาจากพริกน้ำปลาเราเหลือค่ะทุกคนเราก็จะใช้พริกน้ำปลาของเราให้เป็นประโยชน์กับมื้อถัดไปนะคะ ก็คือข้าวผัดพริกน้ำปลากากหมูค่ะทุกคนเราก็เริ่มกันเลยแล้วกันนะ ก็ตั้งกระทะเลยค่ะใส่น้ำมันนะคะ แล้วก็ใส่ไข่ไก่ลงไปเลยค่ะ วันนี้เราใช้ไข่ไก่สองฟองไข่เป็ดหนึ่งฟองนะคะตอกไข่ลงไปในกระทะแบบนี้ค่ะ จากนั้นก็ใส่พริกน้ำปลาที่เราเตรียมไว้เลยค่ะทุกคนใส่ปริมาณตามชอบเลยนะคะ แต่เราแนะนำว่าก็ใส่เยอะนิดนึงนะคะ เพราะว่าเราเป็นข้าวผัดพริกน้ำปลาก็จะให้ข้าวของเรานัวๆนะคะ ทุกคน เมื่อเราใส่พริกน้ำปลาแล้วเราก็ใช้ตะหลิวค่ะ คนขยี้ไข่นะคะ ให้พริกน้ำปลาคลุกเคล้าไปกับไข่ของเราแบบนี้นะคะ ทุกคน แล้วก็สุกประมาณนึงนะคะ ทุกคนสัก เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ ทุกคน แล้วเราก็ใส่ข้าวสวยลงไปนะคะ แนะนำว่าข้าวสวยต้องหุงค้างคืนแช่ตู้เย็นไว้นะคะ ข้าวจะได้เป็นเม็ดดีนะคะ เวลาเราผัดนะคะ ก็จะไม่ แตกนะคะ แล้วก็จะไม่เละค่ะทุกคน เราก็จะผัดคลุกเคล้าให้ข้าวคลุกไปกับไข่กับพริกน้ำปลาของเราแบบนี้แล้วนะคะ ทุกคน เมื่อข้าวนะคะ เราผัดไฟร้อนๆก็จะสะดุ้งไฟนะคะ สุกแบบนี้นะคะ ทุกคน เราก็ชิมรสได้นะคะ ทุกคนว่าความนัวของพริกน้ำปลาของเราพอหรือเปล่านะคะ ถ้าไม่พอก็ให้ทุกคนนะ เติมพริกน้ำปลานะคะ หรือไม่ก็น้ำปลาลงไปนะคะ แล้วก็เสริมความอร่อยด้วยผงปรุงรสหรือว่าชูรสชูใจก็ได้แล้วแต่เพื่อนๆเลยค่ะ แล้วก็ตัดด้วยน้ำตาลนิดหน่อยก็ได้นะคะ ทุกคน ก็เอารสที่เราชอบเลยค่ะ แนะนำว่าควรจะเป็นความนัวๆของน้ำปลานะคะ ทุกคน จากนั้นเราก็ผัดคลุกเคล้าได้รสชาติที่ชอบแล้วนะคะ ทุกคน เราก็จะใส่นะคะกากหมูที่เราเตรียมไว้เลยค่ะ เมื่อเราใส่กากหมูลงไปแล้วนะคะ เราก็ผัดเร็วๆสัก สองสามทีนะคะ แล้วก็ตักขึ้นใส่จานเลยค่ะ เราก็จะได้ข้าวผัดพริกน้ำปลากากหมูสไตล์อาราวแล้วค่ะทุกคน วันนี้อาราวต้องไปก่อนแล้วกันนะ ฝากติดตามด้วยค่ะทุกคน ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe นะคะ แล้วก็ติดตามคลิปต่อๆไปของเราด้วยค่ะ บ๊ายบายค่ะ ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ